เริ่มปรับเปลี่ยนจากความคิดของเราก่อนว่าทุกวันนี้เรายังต้องซื้ออะไรกินบ้าง เราปลูกปลูกเพื่อกินกินแล้วก็แบ่งปันแบ่งปันแล้วก็ขาย เราไม่จำเป็นต้องไปอิงพ่อค้าคนกลางด้วยซ้ำเราขายเองได้เพิ่มมูลค่าตั้งราคาเองได้ สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้มปุ้ยวิภาพรเสวนาค่ะ ปัจจุบันนี้ก็คือทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ เป็นแบบผสมผสาน จะยึดเกี่ยวกับเรื่องกสิกรรมธรรมชาตินะคะเขาเรียกว่าเกษตรอินทรีย์ที่อิงกับวิถีการทำเกษตรแบบธรรมชาติ ก็จะมีพวกไม้ผลพืชอายุสั้น แล้วก็พวกผัก สวนครัวค่ะ ที่ที่ทำอยู่ณปัจจุบันค่ะ ก็วันนี้เราจะพามาชมพื้นที่ตรงนี้คือเขาเรียกการทำเกษตรแบบผสมผสานนะคะ จะเน้นตามธรรมชาติเลย ก็ให้ธรรมชาติดูแลกันเอง อย่างที่เห็นนะคะ เราจะปลูกแบบผสมผสาน อันนี้คือต้นมะตูมแขก แต่เราก็ปลูกกับพวกมะละกออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างล่างมันก็จะเป็นพวกหัวมันนะคะ พืชใต้ดิน ช่วยรักษาความชุ่มชื้น อันนี้คือเขาเรียกว่าทำเกษตรอินทรีย์แบบผสมผสาน ปลูกไม้ห้าระดับอะค่ะ มันก็จะมีพวกไม้ผล มะม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผสมกันไป ที่เห็นคือจริงๆอ่ะมันเป็นไม้ดอกก็จริงแต่ตามตามหลักของเกษตรอินทรีย์หรือกสิกรรมธรรมชาติอ่ะไม้ดอกมันมีประโยชน์เพราะว่ามันจะล่อแมลงอะค่ะพวกผึ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มาผสมเกสรอย่างเช่นถ้าเป็นแบบมะม่วงอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีไอ้พวกไม้ดอกเยอะๆอ่ะมันก็จะช่วยเรียกตัวผึ้งมาผสมเกสรให้เขาเรียกเพิ่มผลผลิตให้กับเราด้วยซ้ำเน้นเราจะปลูกไม้ดอกพวกดาวกระจายดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะในพื้นที่เราให้มันมีผสมผสานกันทั้งไม้ดอกไม้ผล ก็ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวโพดอะค่ะข้าวโพดก็ยังเห็นเราก็คือจะยกยกร่องแล้วก็เพื่อที่จะทำเป็นร่องน้ำกระจายความชุ่มชื้นโดยที่เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันเลยค่ะเอาน้ำใส่แล้วก็ให้รักษาความชุ่มชื้นตรงเนี้ยเราไม่ต้องรดน้ำเลยแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะปลูกพวกฝรั่งข้าวโพดแล้วก็จะมีดอกทานตะวันด้วยค่ะผสมผสานกัน ต้นกล้วยก็เป็นอีกไม้อีกระดับหนึ่งค่ะที่ปลูกไว้กล้วยอ่ะเป็นอะไรที่สามารถปลูกนำในพื้นที่ที่สมมุติคนเริ่มทำเกษตรใช่ไหมคะคิดอะไรไม่ออกให้ปลูกกล้วยก่อนเพราะว่ากล้วยอ่ะจะช่วยปรับปรุงพื้นที่ของเราเพราะพื้นที่ถ้าเราใช้กล้วยลงอ่ะกล้วยมันจะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในดินเป็นอย่างดีแล้วก็กล้วยอ่ะปลูกแค่แปดเดือนอ่ะก็ได้ก็ได้เขาเรียกว่าได้ผลแล้วค่ะ ได้เครือออกมาแล้วก็จะมีพวกมะม่วงมะม่วงเราก็มีหลายสายพันธุ์แล้วก็นี่ก็มะนาวอะไรเงี้ยค่ะที่มันรกๆก็คือจริงๆอ่ะเราต้องการที่จะรักษาความชุ่มชื้นของหน้าดินตามหลักกสิกรรมธรรมชาติอะค่ะเราจะไม่ไม่เขาเรียกว่าปอกเปลือกเปลือยดินเราจะไม่เปลือยดินไว้เมื่อใดที่เราเปลือยดินอ่ะมันเท่ากับว่าเราอ่ะฆ่าจุลินทรีย์ที่ช่วยย่อยสลายดิน เราก็เลยจำเป็นที่ต้องต้องแบบว่าให้หญ้าขึ้นรกเพื่อที่จะรักษาความชุ่มชื้นของหน้าดินคือหญ้าไม่ใช่วัชพืชที่เปล่าประโยชน์นะคะหญ้าก็มีประโยชน์ทุกคนจะมองคิดว่าหญ้าเป็นวัชพืชต้องเอายาฆ่าหญ้ามาฆ่าเอาสารเคมีมาฆ่าอะไรเงี้ยจริงๆไม่ถ้าเราอยากให้หญ้าตายเราก็คือเอาพวกฟางอะค่ะฟางข้าวมาคุมกสิกรรมธรรมชาติมันจะมีวิธีการเขาเรียกการห่มดินหลักๆวิธีการห่มดินของเราอะเราจะใช้ฟางฟางคือเป็นอะไรที่มันหาได้ง่ายเป็นวัสดุที่ที่หาได้ง่ายมีพื้นที่นาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเอาฟางข้าวอะค่ะเอามาไว้สำหรับคุมพื้นที่คุมดินคุมหน้าดินไว้รักษาความชุ่มชื้นแล้วก็ให้จุลินทรีย์ย่อยสลายฟางเพื่อที่จะเป็นปุ๋ยในดินนะคะ ถ้าเราเข้าใจหลักของความเป็นอินทรีย์เราจะเข้าใจธรรมชาติของของต้นไม้ของต้นพืชความเป็นธรรมชาติมันก็จะมีแค่เรื่องดินดินน้ำแสงที่จะทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตถ้าเรามีองค์รวมอันนี้ค่ะครบสมบูรณ์อ่ะมันก็จะทำให้เราอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้เคมีหรือใช้ปุ๋ยหรือใช้อะไรธรรมชาติจัดการดูแลกันเองได้ค่ะถ้าเราเข้าใจหลักหลักของความเป็นอินทรีย์เราแค่มีหน้าที่แค่เพาะเมล็ดผักขึ้นมามีหน้าที่คอยดูแลรดน้ำพรวนดินในธรรมชาติมันจะมีพวกจุลินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุอินทรีย์วัตถุเนี้ยก็จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยตัวหนึ่งที่จะทำให้ต้นไม้อะดูดซึมแล้วก็เอาไปเลี้ยงตัวเองได้ค่ะเราเน้นการห่มฟางห่มฟางคือต้องการที่จะเลี้ยงจุลินทรีย์ไม่ให้แดดมาเผาแดดจะเป็นตัวฆ่าจุลินทรีย์ค่ะจุลินทรีย์มันจะชอบความชื้นความชื้นความร้อนนิดนึงแต่ไม่ใช่แดดเขามันจะไม่ชอบแดดจะไม่อยู่อยู่กลางแดดไม่ได้เขาจะตายเราก็เลยต้องเน้นแบบว่าเอาอะไรมาคุมค่ะไม่ใช่เฉพาะฟางนะคะพวกเศษใบไม้เศษหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาคุมเพื่อที่จะรักษาความชื้นของดินไว้เพราะดินน่ะมันโดนความร้อนมันก็จะระเหยไอขึ้นมาแต่เราอะเอาพวกเศษวัสดุอะค่ะมาคุมไว้มันก็จะเป็นกระบวนการการย่อยสลายของจุลินทรีย์แล้วค่ะ ไผ่ก็จะเป็นจัดอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งไม้ใช้สอยอะค่ะการปลูกไม้ห้าระดับไผ่ก็สมควรที่จะปลูกในพื้นที่เราเพื่อที่จะเป็นไม้ใช้สอยเอามาทำเป็นราวค้างผักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ ทำเกษตรแบบอิงวิถีตามธรรมชาตินะคะเรื่องดินจะเป็นเรื่องที่สำคัญหลักๆก็คือมันจะมีดินร่วนดินเหนียวดินทรายค่ะที่ที่ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอเจอปัญหากันนะคะในการเพาะปลูกก็จะเป็นดินเหนียวยกตัวอย่างถ้าเจอดินเหนียวแล้วก็มีวิธีการปรับปรุงดินเหนียวเพื่อที่จะให้เพาะปลูกได้คือเราจะใส่พวกทรายผสมลงไปหรือว่าจะใส่พวกแกบแกบดิบอะค่ะขุยมะพร้าวเพื่อที่จะเพิ่มรูพรุนภายในดินเหนียวอะค่ะเพื่อที่จะให้ รากพืชอะค่ะชอนชัยไปหาอาหารได้ในกรณีถ้าเป็นดินทรายดินทรายอาจจะแบบมันก็ไม่อุ้มน้ำเราก็เอาพวกเศษวัสดุก็คือพวกปุ๋ยหมักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไปใส่เพิ่มเข้าไปมันก็จะทำให้ดินทรายมีแร่ธาตุแล้วก็เหมาะกับการเพาะปลูกขึ้นมาค่ะ ปัญหาหลักๆคือจริงๆเราอยากให้เน้นว่าบกปลูกแบบผสมผสานอะไรที่เราปลูกอะไรที่เรากินกินในชีวิตประจำวันดีกว่าคือทุกวันนี้เรายังซื้ออะไรกินบ้างถ้ายังซื้อกะเพราซื้อพริกซื้อขิงข่าตะไคร้กินอ่ะขอให้ปรับเปลี่ยนความคิดเถอะเอาพื้นที่ข้างๆอ่ะมาปลูกอย่างเราอ่ะมีพื้นที่เล็กๆเราก็จะปลูกแบบพริกกะเพรามะเขือข่าตะไคร้ถ้ามันปลูกผสมผสานเยอะๆแล้วอะค่ะเมื่อผลผลิตมันมีเยอะแล้วอะมันเกินพอที่เราจะใช้แล้วอะเราก็เอาเหมือนกับไปแบ่งปันให้เพื่อนบ้านเหลืออีกอะมันก็สามารถที่จะเอาไปเพิ่มมูลค่าโดยการขายได้อีกอะค่ะเราปลูกปลูกเพื่อกินกินแล้วก็แบ่งปันแบ่งปันแล้วก็ขายอะค่ะ ทำเกษตรผสมผสานแบบพอเพียงจริงๆมุ่งปุ้ยอยากจะให้ยึดหลักสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านท่านทรงทรงสอนเราไว้เกี่ยวกับเรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียงหลักบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียงอะค่ะอยากให้ยึดโยงสี่ขั้นตอนแรกก่อนคือพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นเราเรียกง่ายๆคือคำว่าสี่พอมีพื้นที่แค่หนึ่งงานถ้าเราปลูกแบบผสมผสานมันก็ทำให้แบบว่าผลผลิตอะมันมีเยอะพอที่จะกินในครอบครัวเหลือแล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยอะค่ะ คือหลักการง่ายๆเลยนะไม่ว่าจะมีพื้นที่เล็กแค่ไหนอะค่ะที่ปุ้มปุ้ยจะแนะนำก็จะมีพวกผักบุ้งอะค่ะอายุก็คือประมาณเจ็ดวันมันก็สามารถกินได้ละเป็นยอดผักบุ้งอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเราปล่อยไว้เป็นสิบสี่วันมันก็เป็นผักบุ้งระดับกลางถ้าเป็นยี่สิบวันมันก็จะเป็นผักบุ้งต้นใหญ่อะค่ะผักบุ้งเป็นอะไรที่ปลูกง่ายค่ะมันสามารถกินตั้งแต่ต้นอ่อนยันต้นโตเลยค่ะอันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่อยากแนะนำให้สำหรับคนที่เริ่มปลูกบางคนบอกว่าไม่รู้จะปลูกอะไรปลูกอันนั้นก็ตายปลูกอันนี้ก็ตายค่ะมาปลูกลองปลูกผักบุ้งอะค่ะง่ายๆเกษตรผสมผสานจริงๆเราอยากให้เน้นผสมผสานแบบหลายชนิดผักคือผักแต่ละอย่างต้นไม้มันมีหลายระดับอะค่ะสูงกลางเตี้ยเลี่ยดินถ้าเราเข้าใจหลักในการปลูกแบบผสมผสานเราจะเข้าใจว่าสมมติเรามีพื้นที่หนึ่งตารางเมตรเราสามารถที่จะแบบปลูกผักระดับกลางระดับสูงระดับเตี้ยเลี่ยดินแล้วก็หัวใต้ดินอีกพืชหัวใต้ดินก็พวกมันใช่ไหมคะเลี่ยก็คือพวกฟักทองอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันสามารถจะปลูกอยู่ในพื้นที่เดียวกันได้ต่อมาก็จะเป็นพวกพริกพวกกะเพราไล่ระดับไปค่ะมะละกอกล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาเรียกว่าเป็นวิธีการปลูกไม้ห้าระดับอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผัก ที่เราปลูกไว้กินรายวัน ก็คือจะเป็นพวกถั่วค่ะ ถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็คือปลูกแบบผสมผสานก็ถ้าถ้าเพื่อนๆจะเห็นก็คือตรงเนี้ยก็จะเป็นมะกรูด เพราะว่ามะกรูดกว่าจะโตเราก็ปลูกถั่วกินหลายรุ่นละอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเขาเรียกว่าเป็นวิธีการจัดการพื้นที่ที่มีจำกัดนะคะในการที่จะปลูกผักกินวิกฤตโควิดนะคะที่ทุกคนเห็นทุกคนได้รับผลกระทบหมดเป็นอะไรง่ายๆที่เขาเรียกว่าอะไรอะมันส่งผลกระทบต่อชีวิตเราประจำวันเนาะมีอยู่ปีนึงค่ะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ในหลวงท่านทรงให้สกสไว้ในสกสอันนั้นนะคะจะเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยอะค่ะแล้วข้างในจะเขียนคำว่าสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยแล้วก็จะมีเรือค่ะเรือรบแล้วก็จะมีระเบิดสี่ลูกอะค่ะสี่จุดรอบประเทศไทยอันนั้นนะคะมันบ่งบอกว่าสิ่งที่หลวงท่านทรงคาดการไว้จะเกี่ยวกับวิกฤตต่างๆที่จะเกิดขึ้นยกตัวอย่างเห็นณปัจจุบันคือวิกฤตโรคระบาดวิกฤตโรคโควิดแล้วก็อีกวิกฤตนึงคือวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็วิกฤตการเมืองแล้วก็วิกฤตที่เกี่ยวกับภัยธรรมชาติอันสี่อย่างนี้ค่ะในหลวงท่านทรงทำนายมาแล้วค่ะทรงสอนเราเป็นในๆอะค่ะว่าให้เราเตรียมรับมือกับวิกฤตต่างๆนั้นยังไงอย่างประเทศไทยเราอะค่ะดีที่มีในหลวงท่านทรงพระราชทานเกี่ยวกับเรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียงไว้ให้เราเรื่องหลักในก้าวขั้นสู่ความพอเพียงถ้าเกิดเรามีพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเล็กแค่ไหนคือเขาจะเรียกว่าเล็กแคบชัดเราก็สามารถที่จะจัดการบริหารพื้นที่ของเราค่ะให้เกิดสี่พอพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นในพื้นที่เราการทำเกษตรอินทรีย์หรือว่าการทำเกษตรแบบผสมผสานนะคะณปัจจุบันมันคือทางรอดรอดสำหรับที่เราจะพาเราพ้นวิกฤตต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าวิกฤตเศรษฐกิจโรคระบาดการเมืองหรือว่าต่างประเทศอะค่ะที่ที่เห็นชัดๆคือสภาวะสงครามที่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณปัจจุบันนี่แหละค่ะสิ่งที่ในหลวงท่านท่านทรงทรงสอนเราไว้ถ้าเราน้อมนำนำมาปฏิบัติอะค่ะมันได้ผลแน่นอนนะคะเราอยู่ได้แล้วอยู่รอดด้วยค่ะ คือณปัจจุบันนี้คือปุ้มปุ้ยก็คือเป็นจิตอาสาค่ะขับเคลื่อนงานให้กับมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติไปดูแลแปลงพื้นที่โคกหนองนาที่มีอยู่ทั่วทั่วประเทศนะคะณปัจจุบันปุ้มปุ้ยรับผิดชอบดูแลแปลงโคกหนองนาของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็คือทำเป็นประธานเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะณปัจจุบันที่ทำอยู่ถ้าสนใจจะแบบว่ามาหาความรู้หรือจะมาพบปะพูดคุยอะค่ะติดต่อทางเพจสวนผักคุณตาเกษตรพอเพียงอะค่ะได้ตลอดนะคะ inbox เข้ามาก่อนนะคะว่าสอบถามขอความรู้เรื่องการทำเกษตรอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะยินดีให้คำแนะนำค่ะ